สวัสดียามเช้าครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทสีเกด ชาแนล เบิ่งความสวยงามของธรรมชาติครับ เช้านี้อากาศเย็นลง 16 องศาโดยประมาณพี่น้อง เบิ่งน้ำหมอก น้ำหมอกค้างในใบหญ้านี่ครับ เป็นน้ำค้าง ย่างไปบ่ได้ใส่เกิบอีอบนี่เปียกเลยครับ แดดออกมาสร้างความอบอุ่น แต่อยู่ในฮ่มก็หมอกลงอยู่ แต่อยู่ภายนอกนี่ เราก็สิได้เห็นว่าใบกล้วยถืกแดด หมอกก็เริ่มจางนะครับ ในใบกล้วยเนาะ ถืกแดด สังเกตเบิ่งตัวนี้ครับนี่ นี่ ใบกล้วยเปียกเด้อครับนี่ นี่หมอก ขอบคุณพี่น้องเด้อครับเด้อ แฟนคลับ FC ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาแยงช่องไทสีเกด ชาแนล มื้อนี้ครับ เว้าถึงเรื่องหมอลอกหมอลำเนาะ อย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ได้หยุดทำการ หยุดปรับปรุง หยุดพักผ่อน ปล่อยให้ลูกทีมบางส่วนเพิ่นก็ไปเกี่ยวข้าวน้ำท่ามปลา กลับบ้านกลับซอง ทางด้านคอสตูม ก็เฮ็ดคงเฮ็ดงานอยู่ในบ้านคือเก่าคือเดิม ซักชุด เพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมาก็ถือว่า เปิดฤดูกาลมาก็ถืกครับ ถืกหยัง ถืกฝน ถืกฝน ถืกพายุ โอ้ย กล้วยล้มพี่น้อง นี่แหละครับ มันยืนต้นตายล้มจังซี่ล่ะนี่ แบบบ่มีสาเหตุ นี่ ได้จักหวี ยังบ่แก่ดอกครับ แต่กำลังพอต้มกิน ต้มกิน ตำเมี่ยง พอดีเลย นี่สังเกตเบิ่งต้นนี้นำครับนี่ เช้านี้ทักทายกันยามเช้าพี่น้อง อย่างมื้อนี้เนาะครับ ประมาณ 3-4 โมงเช้า 5 โมงเช้านี่ละ ก็จะได้บวงสรวงภาพยนตร์ เป็นภาพยนตร์เด้ครับ บ่แม่นซีรีส์เด้ เป็นภาพยนตร์ ชีวิตหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง ในเรื่องหอบฝัน เมื่อวานนี้บอสโจเพิ่นก็ได้เปิดอันนี้แหละครับ เปิดโตนักแสดงน้อยเนาะ นักแสดงที่เป็นโตแทน เป็นโตแทนของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง วัย 9 ปี 10 ปี 11 ปีนี่ละ ชื่อว่าน้องหยัง ยูมิบ่ ถ้าจำบ่ผิดเด้อครับ เด็กน้อยทางอุดรธานีนี่ล่ะ เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่เอาหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นไอดอล สุ้มเสียงกะสิพอดิบพอดีอยู่ครับ พอดิบพอดีกับหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งในตอนนั้น ในตอน 9 ปี 11 ปีเนาะ กะพอดีพองาม เป็นเด็กน้อยที่เว้าอีสาน เว้าอีสานเป็นต้นทุนว่าซั่นเถาะ เฮาจะได้เห็นว่า การเว้าการจาของน้อง การตอบสนองของน้อง ถือว่าเป็นเด็กน้อยอีกผู้หนึ่งที่สิเข้ามาแจ้งเกิด แจ้งเกิดในภาพยนตร์เรื่องหอบฝัน เปิดกองมื้อนี้ครับ เปิดกองบวงสรวงมื้อนี้ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของหยังครับ ของหลายๆ คน บ่แม่นของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง เพราะว่าหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งผ่านมาแล้วเนาะ ผ่านเรื่องคายอ้อมาแล้ว ผ่านละครเรื่องสงครามหมอลำมาแล้ว มีประสบการณ์ขึ้นแล้ว แต่เป็นเรื่องแรกของเจ้าของเอง ที่หยังครับ ที่ได้มีภาพยนตร์เกี่ยวกับชีวประวัติ หรือว่าชีวิตของเจ้าของเอง ลงทุนหลักล้านครับ เป็นภาพยนตร์ อย่าว่าฟอร์มน้อยเด้อครับ ฟอร์มใหญ่เติบเด้ ภาพยนตร์ฉายในกลุ่มปิด ลงทุนหลักล้านนี่บ่ธรรมดาเด้ครับ ถือว่าบรรยากาศมื้อนี้ 16 องศา ลดลงกว่ามื้อวานครับ จาก 18 วานก่อน แล้วก็มื้อวาน 17 มื้อนี้ 16 ครับ ก็อุ่นขึ้น หนาวขึ้น เย็นขึ้นกว่าเก่า กับหลายๆ ผู้หลายๆ คนเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็คือสิอยู่ข้างกองไฟก็มีหลายคน ประหยัดน้ำไปก็หลายเติบ <laughs> ประหยัดน้ำหลายเติบครับ เว้าจากับพี่น้อง พามาเบิ่งความเป็นธรรมชาตินี่ ป่ากล้วยนี่ล่ะครับ บ่ได้ไปไส พู้น ออฟฟิศอยู่พู้นครับ หม่องเฮ็ดงาน ออกมาถ่ายทำบรรยากาศความเป็นธรรมชาติ ให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เบิ่ง แฟนคลับ FC เชื่อได้เลยว่าเรื่องหอบฝันนี่ สิได้รับความนิยมชมชอบจากมิตรหมอแคนแฟนหมอลำมากมาย หลายคนก็เรียกร้อง สิมีไผมาแสดงแหน่ อย่างพ่อไก่ได้มาแสดงบ่ ครูตั้มนี่มาแล้วครับ ครูตั้มเปิดตัวแล้ว ได้รับการทาบทามแล้ว บางคนก็ว่าครูนภาพร อยากได้ครูนภาพรมาเข้าฉาก เอ้า ก็คอยเบิ่งกันไปเนาะครับเนาะ สิได้มาบ่ได้มาก็ เฮาก็รอลุ้น แฟนคลับ FC รอลุ้น รอเบิ่ง รอชม สิถ่ายทำกันบ่เกินกลางเดือนมกราคมปิดกอง ขอบคุณที่มาเบิ่ง ขอบคุณที่มาแยงครับพี่น้อง เป็นพลังบวกให้กันและกัน เอาคลิปนี้ฝากต้อนเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม